สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้อสอบแพทปี สองห้าห้าสอง กันค่ะ ข้อนี้นะคะเขาถามเรื่องเซตค่ะ แล้ว choice แต่ละ choice เนี่ยเขาถามถึงการเป็นสับเซต วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ เขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยเป็นเซตของเซตว่าง หนึ่ง แล้วก็เซตของ หนึ่ง นะคะ มีสมาชิก สาม ตัว แล้ว choice เนี่ยเขาถามถึงการเป็นสับเซต เราก็รู้ก่อนเลยว่าเซตใดเซตหนึ่งเนี่ยจะมีจำนวนสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง n โดยที่ n เนี่ยคือจำนวนสมาชิกของเซตนั้น ข้อนี้นะคะ A เนี่ยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สาม ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ดังนั้น A จึงมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง สาม ก็คือมี แปด ตัว มี แปด ตัว และเขียนออกมาได้เป็นดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เขียนเซตของสมาชิกแต่ละตัวก่อน ก็จะได้เป็นเซตของเซตว่าง เซตของ หนึ่ง เซตของเซตของ หนึ่ง ต่อมานะคะ ก็เขียนจับคู่กันค่ะ เป็นเซตของเซตว่างกับ หนึ่ง เซตของเซตว่างกับเซตของ หนึ่ง แล้วก็เซตของ หนึ่ง กับเซตของ หนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็ สาม ตัวนะคะ ก็คือตัวมันเอง แบบนี้ และอย่าลืมค่ะ เซตว่าง เซตว่างนะคะ เป็นสับเซตของเซตทุกเซตค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็ได้จำนวนสับเซตของ A ทั้งหมดแล้วนะคะ เพื่อตรวจความถูกต้องอีกรอบนึงนะคะ ดูว่ามันมี แปด ตัวจริงหรือเปล่า ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด ตัวครบแล้วนะคะ เราก็มาทำในแต่ละช้อยเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ากดไลค์นะคะ บอกว่าสับเซตเป็น เอ้ย บอกว่าเซตว่างเป็นสับเซตของ A ถูกไหม ข้อนี้ถูกแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกเซตนะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตเลยนะคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ต่อมาว้าวค่ะ เซตของ หนึ่ง กับเซตของ หนึ่ง นี้เป็นสับเซตของ A ถูกต้องไหมนะคะ ถูกต้องนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ อยู่ในสับเซตของ A นะคะ ดังนั้นว้าวก็ถูกต้องนะคะ ต่อมาห่วงใยค่ะ เซตของเซตว่างไม่เป็นสับเซตของ A ถูกไหมนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าเซตของเซตว่างเนี่ย มันอยู่ในสับเซต A นะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะ แต่ตอบข้อนี้นะคะ เพราะเขาถามหาข้อผิดใช่ไหมคะ ทีนี้หัวเราะกันค่ะ มาดูหัวเราะกันก่อน บอกว่าเซตของเซตของ หนึ่ง กับเซตของ หนึ่ง กับเซตของ หนึ่ง เนี่ย ไม่เป็นสับเซตของ A ถูกไหมคะ ข้อนี้ก็ถูกนะคะ เพราะว่าดูในสับเซตของ A ที่เราเขียนมาทั้งหมดเนี่ย ไม่มีตัวนี้อยู่เลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องแต่ว่าไม่ได้ตอบข้อนี้นะคะ เขาให้ตอบข้อที่ผิดนะคะ ข้อนี้จึงตอบห่วงใยนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ใน Facebook เนี่ยที่มีคนตอบเข้ามานะคะ จะตอบหัวเราะนะคะ เป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ รองลงมาก็จะเป็นห่วงใยนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยก็ทำคนเข้าใจผิดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้น้องระวังไว้นะคะ เพราะว่าข้อนี้ไม่ได้คำนวณอะไรยากเลยนะ แค่เรารู้ว่าการเขียนสับเซตเนี่ยเขียนยังไง แล้วก็ทบทวนให้ถูกต้องอีกทีโดยการที่ดูว่าสับเซตของเขาเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ ก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ